นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรพร้อมกับคณะนะคะได้ลงพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วจุดตรวจ 34 อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยมีฝ่ายปกครองให้การต้อนรับ โดยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 1 รายงานสถานการณ์ทุ่นระเบิดในพื้นที่จังหวัดสระแก้วโดยมีพื้นที่ครอบคลุม 4 อำเภอ คืออำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญญประเทศ และอำเภอคลองหาด ซึ่งติดชายแดนค่ะ ยังมีทุ่นระเบิดที่ยังไม่ได้เก็บกู้อีกจำนวนมากนะคะ ตกค้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งทั้งหมดมีพื้นที่ปฏิบัติการ
บ้านหนองจาน 4 พื้นที่ SSA
219 พื้นที่
62.01/AD บ้านภูน้ำเกลี้ยง
ดำเนินการเก็บกู้ไปแล้วกว่า 800,000 ตารางเมตรคิดเป็นร้อยละ
และ 5 พื้นที่ การปฏิบัติงาน เริ่มเข้าปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
75.23 ในจำนวนนี้ยังไม่ได้ดำเนินการเก็บกู้อีก
การปฏิบัติงานที่ผ่านมาได้พื้นที่ปลอด
5 พื้นที่คือบ้านโนนสมบูรณ์ บ้านหนองย่าแก้ว บ้านหนองจาน
ในพื้นที่นี้ก็จะเจอ
บ้านภูน้ำเกลี้ยง และบ้านป่าไร่ค่ะ จากนั้นเดินทางไปที่บ้านหนองจานนะคะเพื่อฟังรายงานสรุปสถานการณ์ชายแดนจากกองกำลังบูรพา
จับได้ครับ แต่ตัวนี้มันจะดูแตกต่าง
ซึ่งจุดนี้มีปัญหาพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกัมพูชาค่ะ
กับพื้นเก่าครับแตกต่างจากพื้นเก่า
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้ข้อยุตินะคะ
ด้านหลังของเจ้าที่เนี่ยนะครับเราจะทำการติดป้ายแจ้งเตือนนะว่าเป็นพื้นที่สามระเบิดนะเป็นที่อันตราย
และที่ผ่านมากองกำลังบูรพาก็ได้ผลักดันชาวกัมพูชา ที่ลุกล้ำเขตอธิปไตยไทยบริเวณบ้านหนองจานออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ภายในก็จะมีสิ่งท้าทายจำนวนก็จะเป็นส่วนของ
6 หลังคาเรือน เป็นพื้นที่จำนวน
โลหะ
27 ไร่ และยังมีพื้นที่ที่ชาวกัมพูชาลุกล้ำอีก 137 ครัวเรือน ที่ผ่านมาได้ติดตั้งป้ายแจ้งเตือนเพื่อดำเนินการผลักดันแล้วนะคะ แต่การดำเนินการก็ยังไม่เป็นผล ขณะที่กองกำลังบูรพาก็ได้บินโดรนสำรวจพื้นที่ฝั่งกัมพูชา พบว่ามีการสร้างเพิงพักอาศัยในพื้นที่อ้างสิทธิ์ กลางคืนก็จะมีคนมาเฝ้า และยังมีมวลชนกัมพูชาบางส่วนทยอยเข้ามารวมตัวบริเวณชายแดน มีทั้งเด็กผู้หญิงและพระภิกษุสงฆ์นะคะ ขณะที่สถานการณ์ภาพรวมวันนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้นายรังสิมันต์ โรมเปิดเผยค่ะว่าวันนี้มาติดตามการแก้ปัญหาบริเวณแนวชายแดน และปัญหาเอกสารสิทธิ์ของชาวบ้านนะคะ เรื่องที่ดินทำกิน ซึ่งบางส่วนก็ยังไม่ได้ข้อสรุป และมองว่าสิ่งที่ยังขาดแคลนในการแก้ปัญหาชายแดน ก็คือการใช้โดรนและเครื่องแอนตี้โดรนค่ะ ซึ่งมีความจำเป็นต่อการปฏิบัติภารกิจของหน่วยหน้านะคะ หลังจากนี้ก็จะเข้าไปหารือถึงแนวทางการสนับสนุนอุปกรณ์ดังกล่าว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ นายรังสิมันต์ โรมยังบอกอีกนะคะว่าปัญหาชายแดนตอนนี้ยังมีข้อพิพาทค่ะเนื่องจากมีชาวกัมพูชาจำนวน 170 หลังคาเรือนนะคะได้ปลูกสร้างบ้านลุกล้ำเขตอธิปไตยไทย และยังมองอีกค่ะว่าในอนาคตปัญหาเหล่านี้จะต้องมีข้อยุตินะคะเพื่อมีการลดปัญหาการยืดเยื้อในบริเวณชายแดนค่ะ